5 สาเหตุที่อาจจะทำให้ท่านไม่ได้รับเงินไร่ละพันตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2567 และ 68 ไม่เกินครัวเรือนละ 10 ไร่ หรือไม่เกินครัวเรือนละ 10,000 บาท มีสาเหตุอะไรบ้าง จะได้เตรียมตัวรับเงินกันได้แบบไม่มีปัญหาอะไรให้กวนใจครับ ข้อแรกคือยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร ข้อแรกเลยครับสำคัญมาก การขึ้นทะเบียนเกษตรกรอาจจะยังไม่สมบูรณ์ ข้อมูลเกษตรกรหรือที่เรียกว่าทบก.เนี่ยยังไม่ส่งมาที่ธกส.นะครับ ท่านก็ต้องไปแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ สาเหตุข้อที่ 2 หากชื่อหรือว่านามสกุลในทะเบียนเกษตรกรไม่ตรงกับบัญชีเงินฝาก อันนี้ให้ท่านติดต่อที่ธกส.หรือว่าสำนักงานเกษตรในพื้นที่ของท่านนะครับ เพื่อขอแก้ไขข้อมูลให้ตรงกัน อาจจะต้องมีการยื่นเอกสารยืนยันตัวตนนิดหน่อย อย่างเช่นบัตรประชาชนหรือว่าทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็รอการอัปเดตข้อมูลให้ถูกต้องครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ท่านสามารถไปติดต่อที่ธกส.เพื่อสอบถามสาเหตุ และดำเนินการตามขั้นตอนที่ทางธกส.เขาแนะนำเพื่อที่จะให้บัญชีของท่านใช้งานได้ตามปกติครับสำหรับสาเหตุข้อที่ 4 คือยังไม่มีบัญชีเงินฝาก ก็ให้ท่านติดต่อเปิดบัญชีใหม่กับธกส.สาขาในพื้นที่ได้เลยครับเพื่อทางธกส.เขาจะได้ดำเนินการโอนเงินให้ท่านได้ต่อไป และสาเหตุข้อสุดท้ายไม่พบข้อมูลครับ อันนี้ทางธกส.บอกว่าถ้ากดตรวจสอบระบบแล้วขึ้นข้อมูลว่าไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนเนี่ยให้ท่านติดต่อหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนเกษตรกร ตามชนิดพืชที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการได้เลยครับ และสุดท้ายหลายท่านคงมีคำถามเดียวกันว่าเงินไร่ละพันจะเข้าเมื่อไหร่ ทางธกส.บอกว่าให้รอประกาศจากทางรัฐบาลที่ชัดเจนก่อน ซึ่งตอนนี้ธกส.เขาก็รอกำหนดการจากทางรัฐบาลอยู่เหมือนกัน แต่ว่าระหว่างที่รอรับเงินตอนนี้ก็ให้พี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้ดำเนินการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรของตัวเองให้เรียบร้อย และยังสามารถตรวจสอบสิทธิ์เงินช่วยเหลือผ่านระบบออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ ระบบตรวจสอบสถานะเงินเยียวยาเกษตรกรของธกส.ครับ ติดขัดหรือว่าต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอในพื้นที่ หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดในพื้นที่ของท่านได้เลยครับ